เชี่ยตัวนี้เหมือนคาคาชิไอ้เชี่ยนี่มันคาคาชินี่หว่าไอ้เชี่ยคาคาชิ reference ไอ้สัตว์ใช่เลยเนี่ยใช่เลยเนี่ยไอ้เชี่ยคาคาชิ reference ตอนแรกดูบอกเอ้ยเชี่ยเหมือนคาคาชิอย่างว่าพอมาดูใกล้ๆกูว่าใช่เลยนะ
โยโยโยประกาศนะครับสำหรับใครที่ต้องการไปติดตามการ์ดใหม่สดๆ พร้อมกันอยากไฮพร้อมกันก็ไปเจอได้ที่ Facebook Gaming TheOzzy นะครับเซตนี้การ์ดมันจะ spoil ทุกวันเวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็ถ้าใครนอนดึกไม่มีอะไรทำก็ไปเจอกันได้ที่ช่องของผมนะครับ ผมจะ stream สดรอดูการ์ดอยู่ทุกวันนะ แล้วก็ก่อนจะไปดูวิเคราะห์การ์ด react การ์ดกันวันนี้ ผมก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำนั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเอง แว่นกรองแสงคุณภาพที่ได้รับการยอมรับจากเกมเมอร์ทั่วโลกนะครับ ด้วยเทคโนโลยีเลนส์อย่าง Retina X Amber ที่ช่วยปกป้องสายตาของคุณจากแสงสีฟ้า รวมไปถึงความทนทานของเลนส์ที่เป็นรอยขีดข่วนได้ยาก และเมื่อพูดถึงความทนทานแล้วเนี่ย ขาแว่นของทาง Opthus ก็ถือเป็นหนึ่งในจุดขายของเขา ด้วยความสามารถในการบิดหักงอได้อย่างมีอิสระ ไม่ว่าคุณจะทำตกหรือบิดหักงอยังไงมันก็ไม่มีทางพังได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่โครงหน้าใหญ่และซุ่มซ่ามอย่างผมมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่มีปัญหาด้านค่าสายตานะครับ ทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้ด้วยนะ ก็ถ้าใครสนใจสั่งซื้อสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยครับ พร้อมใช้โค้ดส่วนลด Ozzy สามารถรับส่วนลดได้ทันที 100 บาทครับผม และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันด้วยนะครับโบรจะได้ดูผมไม่ได้นานๆนะ โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วไปดูคลิปเลยครับผม
เที่ยงคืนแล้ว นี่ไงยังไม่ใช่แชมป์ยังไม่ใช่แชมป์เป็นเศษการ์ดครับ มาดูมาดูมีอะไรบ้าง ใบแรกครับผม 2 mana 1 1 Bandle City Squeaker Augment Play Discard 1 to Manifest a Mega Yordle ทิ้งการ์ดหนึ่งใบเพื่อ Manifest Mega Yordle อ่ะ Mega Yordle คือเผ่าใหม่ครับผม เผ่า Yordle ขี่หุ่นยนต์ว่ะดูชัดเลยนะครับ ดูชัดเลยว่าเป็น Rumble นะครับ ขี่หุ่นยนต์อย่างนี้นะ โอเค แล้วก็ใบถัดไปครับผม1 mana Burst Bandle City Scrap Heap to play discard one manifest a Mega Yordle อ่ะอันนี้ก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบเพื่อ manifest Mega Yordle อีกละแปลว่า Mega Yordle พวกนี้อ่ะ ใช่ผมคิดละ Mega Yordle พวกนี้เป็นการ์ดโทเค็นนะผม ไม่สามารถเอาใส่เข้า deck ได้ หมายความว่าตัวมันน่าจะเก่งพอสมควร โอเคไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง 2 mana 3 2ครับผมใบแรก Bouncer and Bolt Challenger Impact ปานกลางปานกลางไม่เก่งเวอร์ แต่ว่าก็ไม่แย่อะก็ไม่แย่ โอเคใบถัดไปครับผม2 mana 3 2 Bandle City Freljord Fury Horn Crasher Impact Attack Grant the top 3 allies in your deck plus 1 plus 1ใบนี้ตึงครับใบนี้ตึง ไอ้เหี้ยตึงตึงกว่าใบ Challenger ได้เยอะเลย2 mana 3 2 มีความสามารถคือตอนโจมตี จะมอบ buff +1/+1 ให้กับ unit ให้กับ ally เรา3ใบบน deck อ่ะ เหมือนไอ้นกล่าหนึ่งอ่ะ เหมือนนกล่าหนึ่งของ Freljord เพียงแต่ว่าใบนี้สามารถทำได้หลายครั้งทำได้หลายครั้งมากๆตราบใดที่เราสามารถ save มันได้เรื่อยๆอ่ะแล้วให้มันตีหลายๆทีหลายๆที วันนี้โคตรตึงเลยนะ ผมชอบมาก ผมชอบมาก โอเค ใบถัดไปครับผม2 mana 1 4 Geode Mecha Forcer Impact Support Give my supported ally Spell Shield and +2/+2 this round ใบนี้เก่ง Support ให้ Spell Shield กับบวก2บวก2แล้ว stat แม่งดีด้วย2 mana 1 4 stat ดีมากครับ ออกไปตีอ่ะ โอกาสตายน้อยมาก โอกาสตายน้อยมาก turn 2ลงตัวนี้ turn 3ลงเซตไอเชี่ยตึง turn 2ลงตัวนี้ turn 3ลงเดรเวนลงตัวเชี่ยอะไรก็ตามอ่ะไอเชี่ยตึง ก็การ์ด Mega Yordle พวกนี้มันจะเก่งกว่าปกติ มันจะเก่งกว่าปกติแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นการ์ดโทเค็นนะครับ มันต้องทำอย่างอื่นก่อนเพื่อที่จะ manifest หาพวกมันมาอีกที เพราะฉะนั้น value ของพวกมันก็จะสูงกว่าการ์ดค่าร่าย2ทั่วไปนะ เพราะว่าต้องมาบวก mana ตรงนี้เพิ่มไปด้วย โอเค ไปดูแพ็กเกจถัดไปครับ โอ้โห แล้วมีอีกเยอะเลยนะเนี่ย Mega Yordle แล้วเป็นโทเค็นหมดเลยนะครับเนี่ย เป็นโทเค็นหมดเลย สรุปที่เราเห็นกันเยอะๆวันนี้เป็นโทเค็นล้วนๆแน่ๆเลย โอเค แล้วมีมาอีกเบิ่มๆเลยครับ ใบถัดไป3 mana 04 Salty Spinner Impact Bandle City Bilgewater When I'm summon or round start grant me +2 health for each card you discarded last round then shuffle my stat ตอนที่การ์ดใบนี้ถูก summon นะครับ หรือว่าตอนเริ่ม turn จะได้เลือดบวก 2 ตามจำนวนการ์ดที่เราทิ้งไปใน turn ที่แล้ว แล้วมันก็จะสลับ stat ของตัวเอง อันนี้เหมือนตัว Slot Bot นะครับ ก็ถ้าเราทิ้งการ์ดเยอะเท่าไหร่ก็จะบวกเลือดเยอะเท่านั้น แล้วมันก็จะเอาไอ้ stat เลือดที่เรามีอยู่เนี่ยมาสุ่มเป็น attack เท่านี้ มาสุ่มเป็นเลือดเท่านี้RNG เยอะไปหน่อยแต่ว่าถ้าเอาไปเล่นกับ deck discard ก็มีโอกาสที่จะปั๊ม stat ให้มันเป็นเบิ่มๆได้นะ เพราะว่าจำนวนเลือดที่มันบวกต่อการทิ้งการ์ด1ใบคือ 2 เลยนะครับ ถ้าเราทิ้ง 3 ใบมันก็บวกเลือด 6 อ่ะ แล้วคือ stat มันก็จะเบิ่มๆอ่ะ แต่ดูแล้วเก่งยากไอ้เชี่ยดูแล้วมีมนะ โอเค แล้วก็ใบถัดไปครับผม3 mana 4 4 Smash and Dash Bandle City When I'm summon grant me impact twice 3 mana 4 4 impact 2ใบนี้ก็ตึงนะ ใบนี้ก็ตึง เรา manifest หามันจากการ์ด1 mana จากการ์ด2 mana turn 3เรา tempo ตัวนี้ลงไป เป็น3 mana 4 4 impact 2 ตึงใช้ได้ ตึงใช้ได้ แต่ว่าก็ไม่มีลูกเล่นอะไรเท่าไหร่ทื่อๆไปหน่อยนะ โอเค แล้วก็ใบถัดไปครับผม4 mana 3 2 Professor Von Mech Professor Von Mech ว่ะ Bandle City Piltover When I'm summon create a random 1 2 and 3 cost follower in hand ตอนเรา summon จะสร้างการ์ด follower ค่าร่าย 1 2 3 ขึ้นมาในมือ ก็ value อ่ะ การ์ด value ต้องจำไว้เสมอนะครับ ต้องจำไว้เสมอว่า Mega Yordle พวกเนี้ย Mega Yordle พวกนี้ไม่สามารถ main deck ได้นะครับ ไม่สามารถ main deck ได้ เราจะ manifest มันขึ้นมาได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นการ์ดพวกนี้มันจะมีความน่าใช้แล้วก็น่าหยิบตามสถานการณ์อยู่แล้ว บางทีแบบเราต้องการ value ใบนี้ก็น่าหยิบ ใบนี้ก็จะน่าหยิบกว่าใบอื่น เพราะว่ามันเสกการ์ดให้เราถึง 3 ใบ ในบางกรณีที่เราไม่ได้ต้องการ value เราอยากได้การ์ดบุกแล้วก็ไปหยิบใบอื่นนะครับ ต้องจำไว้เสมอว่ามันไม่ใช่การ์ดที่เราสามารถ main deck ได้นะ โอเค แล้วก็ใบสุดท้ายของตรงนี้ครับใบสุดท้ายของตรงนี้ กูบังเนี่ยทำไงดีเนี่ย กูปิดกล้อง โอเค ใบสุดท้ายครับผม4 mana 2 5 Shadow Tech Walker Elusive Impact 4 mana 2 5 Elusive Impact ใบนี้ก็ตึงนะครับ เป็นตัว Elusive ที่เลือดเยอะมาก เลือดเยอะมากมี Impact เป็นตัวที่น่าจะใช้ต่อเลือดฝั่งตรงข้ามได้ดีเลยล่ะ เพราะว่าโอกาสที่มันจะมีชีวิตรอดแล้วได้ตีหลาย ๆ ทีเนี่ยมีเยอะมากนะครับ เพราะว่าเลือดมันมีถึง 5 นะ แถมมี Impact ด้วยก็มี damage ต่อเล็กต่อน้อยอ่ะใบนี้ก็ดูดี กลับมาแล้วไปดูเซตถัดไป โอ้โห แล้วมันมีเยอะนะเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้ว Mega Yordle นี่คือมีแบบตั้งแต่ค่าไล่1ถึงค่าไล่5 6 7 8เลยปะเนี่ยเชี่ยดูทรง อ๋อมีถึงแค่6 Mega Yordle มีตั้งแต่ค่าไล่1ถึงค่าไล่6เลยครับ แล้วแม่งเป็นโทเค็นหมดเลยไงประเด็น โอเคใบถัดไปครับผม5 mana 5 6 Dune Hopper Mech Bandle City Shurima Impact Attack Summon 2 Attacking Sand Soldier 5 mana 5 6 มีความสามารถคือตอนโจมตีจะสร้าง Sand Soldier 2 ใบ ผมว่าใบนี้เก่งมากเลือด 6 stat เก่ง แค่ stat ก็เก่งละ แล้วความสามารถที่ได้มาก็คือแสกแสก what the fuck เสก Sand Soldier 2ใบใบนี้ค่อนข้างเป็นใบบุกที่ดีพอสมควรนะ ก็คือจะมาช่วยเรื่องบุกอะแหละนะ โอเค ใบถัดไปครับผม5 mana 4 5 Trumpet Tetcher โอเค Bandle City Demacia Impact When I'm Summon Grant Another Ally +1/+1 ต่อไปนี้ Summon จะมอบบวก1บวก1ให้กับเพื่อนๆ ทุกตัวบนบอร์ดบวก1บวก1ก็ คือมันเก่งทุกตัวอยู่แล้วอะสำหรับผมนะมันเลือกหยิบตามสถานการณ์อะถ้าบอร์ดเรานำบอร์ดเรานำมากๆเนี่ยหยิบตัวนี้มา buff ก็ได้เปรียบ แต่ว่าถ้าบอร์ดเราไม่มีอยากได้ตัวบุกก็หยิบตัวซ้ายแม่งคือแบบคือความเก่งตามสถานการณ์อะโอเค แล้วก็ใบถัดไปครับผม6 mana 38 Earth Shaker ความสามารถคือ Attack Double My Power and Impact ตอนโจมตีจะ Double พลังโจมตีของตัวเอง แล้วก็ Double Double Impact ก็ถ้าตีครั้งแรก Impact จะกลายเป็น 2 ถ้าตีครั้งที่ 2 Impact จะกลายเป็น 4 ตัวนี้ถ้า ไอเชี่ยตัวนี้เก่งสัตว์เลยปะเนี่ย เดี๋ยวนะ 6 mana เลือด 8 ใบนี้ฆ่ายากมากเลยนะครับใบนี้ฆ่ายากมากเลย แล้วถ้าปล่อยไว้นานๆ คือ Impact แม่งจะโตแบบเบิ่มๆ เพราะว่าแม่งคูณ2คูณ2คูณ2ทุก turn ตัวนี้ตึง โอเค แล้วก็ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายอะตัวสุดท้าย 6 mana 5 3 Rill Dipper To play me discard a unit last breath summon an exact copy of the discard unit เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใบนี้ตึงตึงใช้ได้นะเนี่ย ใบนี้คือถ้าเราต้องการจะเล่นมันนะครับใบสุดท้ายตรงนี้ถ้าเราต้องการจะเล่นมัน เราต้องทิ้ง unit หนึ่งตัว เพื่อจะลงตัวนี้ แล้วหลังจากตัวนี้ตาย มันจะ summon unit ที่เราเลือกทิ้งตอนแรก ก็คือถ้าสมมุติเราเลือกทิ้งไซออน ตัวนี้ตายก็จะ summon ไซออนออกมา เราเลือกทิ้งตัวอะไรตอนมันตายก็จะ summon ตัวนั้นออกมาเดือดอยู่เนี่ยทุกตัวมันดูมีภาพหมดเลยนะครับ ทุกตัวดูมีภาพหมดเลยไอตัว Mega Yordle พวกนี้ ดูมีภาพหมดเลย แต่ว่าสิ่งที่ต้องคำนึงถึง ต้องพูดอะไรสิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือมัน RNG นะครับ มันจะ RNG นะ แล้วตอนนี้การ์ดที่สามารถเสกไอตัว Mega Yordle ได้เนี่ยมีแค่ 2 ใบ ก็คือตัว Squeaker ตัวนี้2 mana 1 1 กับตัว Scrap Heap ตรงนี้ ซึ่งมีแค่ 2 ใบเนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะเว้ย น้อยมากๆเลย ไอ้พวกนี้มันเลยกลายเป็นเหมือน tech card ซะมากกว่าใช่ไหมเพราะว่าเราไม่มีทางแบบไม่มีทางการันตีได้ว่าเราจะหยิบได้ตัวที่เราต้องการอะแบบเราอยากได้ตัวนี้แต่ว่าถ้าเรา manifest ไม่เจอเราก็ไม่ได้เล่น เพราะฉะนั้นไอ้ตัวพวกนี้มันเลยกลายเป็นเหมือนแบบการ์ดใช้ตามสถานการณ์อะแล้วคือแบบดูจำนวนตัว Mega Yordle ดิจำนวนตัว Mega Yordle แม่งมีกี่ใบอะ3 6 10 11 มี 11 ใบอะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราอยากได้ตัวที่เราแบบต้องการเนี่ยมันน้อยมากๆนะเอานายก manifest หาก็น่าจะเจอไม่เจอครับ ไม่เจอ พวกนี้มันคือเผ่าเฉพาะนะ พวกนี้มันน่าจะเป็นเผ่าเฉพาะนะครับ เพราะว่ามันมีการ์ดที่เขียนกำหนดไว้เลยว่าเป็นแบบการ manifest Mega Yordle อะถ้ามันหาจากไอตัวนายก mayor ได้มันน่าจะโกงไปปะมันน่าจะโกงไปเพราะว่าการ์ดพวกนี้มันเป็นตัวที่ over stat มากๆนะ ตัวมัน over stat มากๆครับ Shellfolk ทำได้ไหมเล่นเล่นกับ Shellfolk น่าจะได้เออเล่นกับ Shellfolk น่าจะตึงเลยปะเนี่ย unit เป็นแบบนี้จัด deck ยากเลยไหมไม่นะครับไม่นะครับจัด deck ไม่ยากเลยนะครับ เราไม่ต้องไปคิดถึงพวก Mega Yordle ตรงนี้เลยนะครับ สิ่งที่เราต้องคิดถึงในการจัด deck มีแค่ 2 ใบนี้แหละนะ มีแค่ Squeaker กับ Scrap Heap อะสองใบนี้ยัดใส่ deck ไหนได้ deck นั้นก็เล่น Mega Yordle ได้นะ เออเราต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีนะครับ Rumble น่าจะมาแล้วมันก็อาจจะมีการ์ดที่สามารถ manifest Mega Yordle ได้เยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเท่าที่ดูตอนนี้ก็สองใบนี้เอาจริงใช้ง่ายนะ ไปเล่นกับ Noxus อะไปเล่นกับ deck ที่มันสามารถมีการ์ดให้เราทิ้งได้อย่างสบายใจอะ turn หนึ่งเราก็ทิ้งหา Mega Yordle หาตัวเก่ง tempo turn 2 turn 3เนี่ย แค่นี้board ก็ strong ละนะ Rumble Sion Dream เออ Rumble ก็น่าเล่นกับพวกนี้หรือเปล่า ก็แน่นอนนะครับ เพราะว่า Mega Yordle ก็น่าจะเป็นเผ่าของ Rumble นะ Rumble ก็น่าจะเป็น Mega Yordle บอลยิบมา bro บอลยิบปุก อะไรลูก มีใครอีกตัวนี้มาอะไรปะ Dunehopper